สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูนาพาไปดูนะคะ มาดูตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ วันนี้แม่ดามีมะละกอมาเยอะมากเลยนะคะ หายไปแล้วแถวครึ่งนะคะ
น่าจะไปไหมนะ เขาไปแล้วนะ
ไปปะ หายไปแล้วแถวครึ่ง ก็มีเห็ดด้วยนะคะ สองถาด ผักพายอีก
จ้า
โอ้โห เห็ดเยอะมากเลยนะคะ มาเหมาเห็ดหน่อยเด้อนะคะ กล้วยอีกนะคะ
เหมาเห็ดเหมากล้วย
โอ้โห กล้วยหลายหวีหลายเครือเลย เดี๋ยวสิกลับมาเหมาเด้อ ไปถ่ายคลิปก่อน
ยังไม่ได้สักบาทเด้อ
เห็ดสองกระสอบนะคะ
จ้า
สองกระสอบก็อีกหาบหนึ่ง
โอ้ย หาบมา
หาบมาเลยนะคะ
ยังไม่ได้
นี่ตะกร้าเข่งหนึ่งนะคะ
จ้า
แล้วก็ตรงนี้อีกกระสอบหนึ่ง ตรงนี้อีกกระสอบหนึ่ง ป๊าด คือหลายแท้
หลาย
บ่เคยพ้อหลายปานนี้จักเทื่อ
โอ้
คือสิออกหลายเนาะ มื้อวานข้อยไปเก็บคือบ่ได้หลายปานนี้นะ
ออกหลายจ้า
ป๊าด มาเด้อค่ะเด้อ มาซื้อของนะ จ้า ค่ะ เห็ดออกหลายคักเด้อค่ะ
จ้า
อยู่ตลาดน้อยบ้านลุงพลค่ะ เห็ดออกค่ะ
จ้า
เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง สองกระสอบพุ้นนะคะ
กอทั้งหมด
แล้วก็อีกสองเข่งนะคะ เข่งหนึ่งเพิ่นเอายายใส่นี่แล้ว เพิ่นเอายายใส่นี่แล้ว ก็เพิ่นเอาขึ้นเทิงๆ
เห็ดกอเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ เห็ดแดงกอ
เห็ดแดงกอ เห็ดแดงบ้าน เห็ดแดงธรรมชาติ เห็ดแดงกอ โอ้ย
เดี๋ยวสิกลับมา ไปธุระแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เอฟซีมาหลายๆเด้อค่ะ มาเหมาสั้นกอยค่ะ สั้นกอยก็ซอยกัน แต่อ่อนซ้อนนี่ยังว่าพี่น้อง พุ้นน่ะ
เอาเห็ดให้ยูทูบเบอร์แกงใส่บาตรเด้อ เอฟซีเด้อ
ค่ะ นี่นะคะ
แกงใส่บาตร
หลายเห็ดเลยค่ะ หลายชนิดนะคะ
หลายเห็ดเลย
พุ้นน่ะ เห็ดแดงก็หลาย หลายสุดเนาะมื้อนี้เนาะ
เห็ดแดงก็หลายอยู่
พุ้นน่ะค่ะ เป็นเข่งๆนะคะ
โอ้ย
เป็นหำฟานก็มี
เป็นหำฟานก็มี ในถุงนึงก็
ค่ะ เป็นกระสอบกระสอบนะคะ เห็ดหำฟาน เห็ดหำฟาน
ข่อยบ่มีกระต่าใส่
เหลืองๆ ป๊าด จนว่าบ่มีกระต่าใส่ติ
จ้า
พุ้นน่ะ ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มนะคะ
ทั้งเฒ่า
ทั้งมุนทั้งเป็นดอก จ้า เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวกลับมาเด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมนำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูนาพาไปดูในเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ ไปดูต่อจ้า คลิปต่อไปไปท่งนาจ้า